สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู้คู่สู้คนสบายดีตอนเช้าพี่น้อง ตอนนี้สวรรค์อยู่ที่บ้านเรามังหูดเมืองไซภูทองเด้อทุกคนเฮากำลังสิเดินทางไปซานุมานเนาะ
เรากระเป๋ามีคีย์บอร์ด
เฮาสิไปตลาดซานุมานจ้าทุกคน นี่
ตอนนี้นะกระเป๋า
สิเป็น สิเป็นเทื่อทำอิฐของสวรรค์เลยเนาะที่ขามไปลงมาสามเอ้ยน้อง มากับน้องเหมยแล้วก็สาวแสง
เอาละเทือที่สอง
แต่ว่าสาวแสงน่ะนางเคยไปแล้วเทื่อหนึ่งเนาะเฮามาสู่ป่าอยู่บ้านขี้โหดนี่แหละ
เคยไปแล้ว
เฮาสิไปเอาเครื่องแล้วก็เลยไปย่างตลาดเลยจ้ะ
ไปยังว่าสองค่ะ
แบบว่าบ่อยากให้มันเสียเที่ยวเด้
ค่อยไปแล้ว
เนาะเพราะว่ากระเทินสิได้ขามไปแล้วก็
ไปกับมือ
มื้อนี้พอดีเป็นมื้อวันอาทิตย์พอดีเป็นวันตลาดก็เลยอยากไปหากันไปหาย่างเลาะเบิ่งเอ้ยจะสิเอาเครื่องมาขายเลยบ่
จัก
ไปเลาะเบิ่งคันมันมีเป็นแต่เอาก็เอาเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์สาวแสงสิเปิดร้านสวยแน่จ้าบ่ได้เปิดแต่เช้าเนาะ
มาจากของ เลยเยอะ เพื่อเมื่อหัวจะเก้าโมงสิบโมงเพื่อ เป็นสีตกน้ำ
ตาไวๆเฮาก็บ่เลาะโดดดอกแถวตลาด <laughs> พากันซิ่งรถจักรลงมาสามเอ้ยน้อง
ป้าดคนตา
ส่งค่อยแดงบ่บ่จัก
รถที่เบิร์นอะไรเหยียบที่โม่แล้ว แต่มาพี่มาพี่
มาพี่มาพี่กับบ่มาปาดบรรยากาศโอ้ทำไมเย็นสดชื่นอย่างนี้ แสดงว่าซุ่มเราผู้อยู่แคมป์คลองคือสิบ่ฮ้อนเนาะ นี่
มาดังได้ดีก็เย็นแล้วเนาะ
ข้อยว่ากลางเว้นก็คือสิบ่ฮ้อน เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งด้วยค่ะ ปาดบักหมี่เป็นตลาดขนาด
โอ้ย
<laughs>
ผมพี่พี่เราดิมันสัก เป็นหกม่วงก็อยาก
ป้าเราเอาหลานเราไปนำตะกี้ว่าสิป้าว่าอยู่เฮือนป้าโทรเป็นตะกิ่งลงอะลี โอ้ คันแบกเครื่องบ่เป็นตาย่างดอก เนาะ
ตอนนี้ปวดขาแล้ว
อุ้ยพี่น้อง <laughs> ว้าว เย็นแฮง แม่น้ำของจ้ะ โอ้ยยันอุ้ย <laughs> อย่าเว้าได้เห พี่น้องเฮาสิกิ่งลงแล้ว โซกบกลับไปบ่ นี่
โอ้ว้า
มา
เฮ้ย
มา
นก
โอ้ จ้ะ
นกอย่างนกเข้าบ่
สบายดี มา
ผลมา
ตัวนั้นเป็นตะแห่ตะแพงเดี๋ยวเนาะนะบุญในหมามา ว้ายมีเสียงอย่าไปเอื้นใช่มัน
อุ้ยอย่ามาใกล้เลย
มีคนไปอยู่ปะ ปะ ไปกับขี้ไห่ ขี้ไห่ ปาดคือขี้โลไตแท้ กินบนสองอัน แก้วบนสองอันเลย บอกขอแน่
นักคู่มายังมาชื่อปลาบ่
ขอแน่
ให้แม่วัดกินแน่ลูก
บ้านเฮาพัดยานผมบ่บอก
มันก็บ่เว้านำฉันแล้วมันบ่จื้อ แต่อย่างน้อยนะปีที่แล้วสวรรค์มาปลดปลานะเพิ่นคิดว่าสวรรค์น่ะเป็นแม่เพิ่นเด้เพราะแม่เราน่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
มันคือ
อีหลีเธอน่ะอยากอยู่แต่นำฉันเฮ้ย
มันคือแม่มัน
มาอยู่แต่ในแอวฉันแล้วเพิ่นอยากกินนมหากลุ่มเปิดนมอยู่
เบากี้เจ้านะ
<laughs>
เอามือเลี้ยงอะซะละวะ
เมื่อมันก็ไหนำได้แสงมันแบบอยู่อยู่มันอยากอยู่แต่ในแอว <laughs> มันอยากอยู่นำ
ยังบ่เห็นหาอยู่ลูกอยู่ตัวพูนคนหนึ่ง
เออเฮามาลัดลุงเนาะ เราไปไล่มองบ่ปะ ว้าว ลุงนะเราไปไล่มองจะไปแต่เช้ามื้อหน้าซ้อนสิชวนอำมาลาลงมานอนอยู่พี่เด้อป้าเฮาอยากลงมานอน คันแม่นเฮามีหมู่มื้อวานนี้เฮาลงมาแล้วมื้อนี้จักสิได้ข้ามไปแต่เช้า อยากลงมานอนอยู่พี่เปลี่ยนบรรยากาศเนาะตื่นมาก็สิพาลงมา มาของสิเดะ นี่แหละยามมื้อแลงก็สิพาลงมาเล่นน้ำคลองแบบนี้
เขาเฮ็ดหนังสือมื้อนี้นะ
เอา ทุกคน
โอ้ย
เราไปแบบถูกกฎหมายนะ นะคะ ใบละร้อยยี่สิบบาทจ้ะเฮ็ดอันบัตรขาวไปคนละร้อยสาบาทเนาะคันบ่มีใบอันนี้เขาจะบ่ให้ขึ้นตะคองฝั่งนั่น ตะฝั่งของอ่ะถือเอาเลย เออเขาบ่ให้ขึ้นเด้ แต่ว่าบางมันก็สิเป็นบางทิศบางทิศก็เฮ็ดบางทิศก็บ่เฮ็ดเนาะแต่ว่าเขาเจ้าอาจสิแบบย้านคนข้ามไปทำงานนั่นเด้เนาะ ก็เข้าใจอยู่เพราะว่ามื้อนั้นมันเป็นวันตลาดแล้วมันคนหลายเขาก็เลยเฮ็ดแบบนี้
เอาเอาลุงเงินมาจัดการน้ำแน่นี่สิไปแล้วนี่ ฉันบ่ได้ข่าวได้เขาเฮ็ดให้เฮ็ดหนังสือบาทนี่นั่นเศร้าไปตลาดได้
<laughs> ป่าเราก็สิเซาไปตลาดแล้วจ้ะ ขนาดเราแบบบ้านท่าก็ให้เฮ็ดเด้
เพิ่นแล้วของอันท่าด่านบ่แม่นพ่อของตำรวจบ่แม่นด่านพ่อมัน ด่านพ่อมันยังว่าอย่าเขาเสียภาษี
ค่ะ นี่เดี๋ยวเรานั่งถ่าจักคราวจั่งสิได้ไปเนาะ
ไม่ละมามามา ไป
อย่าเด้นั่งอยู่ตรงนี้
ป้าจะเอาไปขายตลาดบ่
ให้เขาหนึ่งนี่
อ๋อ ป่าเบิ่งพี่น้องอยู่ฝั่งแต่ฝั่งคลองแล้วก็สิได้กินแต่ป่านี่แหละ
เฮ้ย เพื่อนมันก็บอกเอา
เอาห้าม
ไปลงลงยังยัง
เออจะเบิ่งสมบัติแล้ว
เพื่อน
นักคน
เขาเฮือลำใดเดือน
ต้องถือเหรียญเหรียญไปใส่เลย
นี่เราจะเอาเหรียญไปซื้อ
ท่านได้ขามฝั่งซัมเบิร์ดไปแล้วสามร้อยหกสิบบาท <laughs> ป้าสิจับ อู้เจ็บเลยมาหนีบตีนจ้ะ
โอ้ยตีขาแน่โอ้ยว่างมาทางนี้นะ
อู้
เราเห็นซื่อๆ
ป่าขับเฮือเลย ผู้หญิงนะจ๊ะขับเฮือนะทุกคน ป่าเราโคตรเก่งเลยเราอยู่บันท่าเอาป่าห้องกะย่องเจ้า
เมื่อกูขึ้นรับเป็นหยังวะ
โอ้โอ้โอ้เขาว่าเจ้าโคตรเก่งเลยเฮือผัดดับ
โทรศัพท์กระดังอีกแล้วไม่ได้ฮอดใช่ดอก โล
เป็นไงหนูน้อย
เช็ดทายอันเช็ดทายอยู่ไทยนี่บ่มีโทรศัพท์
โอ้มีพ่อเก็บมาแล้วสิไปใหม่บ้านนี้
อืม
ถ้าอายมันหอดแล้วบ่
โอเคเดี๋ยวสิถามให้
เออบ่มีปลาเป็นอะไร
น้ำเขียวยงๆอยู่นี่
อืมน้ำ
เดี๋ยวสิไปตลาดเดี๋ยวนี้นะไปหาแว่นตาให้เราก่อน
ก็เดียนะเหือพูดนะ
เดี๋ยวเราถ่ายให้แล้ว
มันสิถ่ายหูปด้วยฮะ
เฮ้เราหูทัน
อืม
ถ่ายแล้ว
โอ๊ย
พอแล้ว <laughs> เรือดาวแล้วมันสิฮอด
เขาอีเหล่มาต้มกับมาเห็ด
ตลาด
เยอะ
เอาเยอะคอยก็ย่านคือกัน
สู้ชีวิต
โอ้โอ้มันนั่งนำกันแล้วเนาะจักมันเป็นแนวใดจะกอดกันแล้วพ่อ
เด็กอะยับมานั่งนี่ นั่ง
เอาร้านขาย ขายไปแล้วดำดำไปต้มแล้วดำ ดำ จ้ะ
ไปขายกันจนว่าทั่วดำ เป็นครั้งแรกของสองเราเลยนะคะ ตอนนี้นั่นเต็มหนาเฮาค่ะ
เย็นเย็น
ขอให้เฮาเดินทางตลอดปลอดภัยเนาะ มุ่งหน้าไปสู่ประเทศไทยจ้ะ มันอะไร
เรากำลังใช้ของ
เย็นเย็นอากาศดีดีลงมากลางของนี่ยามมื้อเช้า แต่ว่าขั้นตอนเที่ยงก็บ่อยากไหวดอกมันสิเป็นแบบแดดวืดวืดวืดเนาะ น้ำยังขึ้นจ้าช่วงนี้พู้นแหละ อีกจักหน่อยเราจั่งสิได้ลงมาหาปลาแบบปีที่แล้วเนาะได้มาปลดเด้ไม้ไผ่
ไม่ไผ่อ่ะ
จากแล้วไม้ไผ่ลอยน้ำ โอ้ยกำลังอันนั้นนะไปเบิ่งนำกันจ้าบ่ค่อยไปจักเทื่อเมื่อเขาเจ้าหาปลาก็บ่ค่อยมีเนาะ อากาศแบบดีเลย
กินไทยน้ำบาวเดือนแต่มือขึ้นมาหนึ่งนี่บัดนี่เอาไปหมูกน้ำลงจ้ะ
โอ้เย็นบ่ลูก
มีแต่เบอร์เล่าเนี่ยโทรเอาอะไรแชทแล้ววัน
<laughs> ยังฮอดแล้วจ้ะฮอดฝั่งทางนี้ เขาให้ถ่ายอยู่จ้ะคือบ่เป็นหยังดอกเราเราถ่ายไกลๆเราก็ฮอดแต่ฝั่งของ คนข้ามมาตลาดก็บ่ได้หลายปานใดดอก ถึงฝั่งไทยแล้วนะคะ โอเคจ้ะเราก็คือตรวจบัตรขาวแล้วก็จ่ายเงินในด่านเหียมห้อยแล้วเราก็ขึ้นล้อ
มามาตลาดมา
ขึ้นแล้ว มันเต็มแล้วบ่จักเราก็มีแต่อยากได้
มามาตลาดตลาด
เราสิได้นั่งสอนกันเลยนี่นะคะค่าร้อยยี่สิบบาทจ้ะยี่สิบบาทเราก็นับเหรียญให้เลยสิคะ
ร้อยยี่สิบยี่สิบมาค่าโดยสารลงลงจากโดยสารแล้วโอ้ลงจากไอ้นี่ย่างไปไผไปมันโหลดมันจังว่านี่เขา
กำลังนับเหรียญให้อยู่จ้ะ
อืม
รถเราเต็มแอดเลย
คนเดียวเขาจะมีเงินทอนในไหนกินหรือเปล่าเปล่าเด้ออ้าวอะไรนะคุณ
<laughs> มันเต็มมากเลยนะคะตอนนั้นได้ได้นั่งค่ะรอนะจนมันไม่อยากไป
มองเรือจะจองอีบอม
โอ้โอ้ อ่าฮอดตลาดแล้ว อุ้ยนี่ต้นไม้ซื้อมาเลยปะ
ด้วยกันเอาคะแนนคันออกมาไวเลยนะ
เนาะ โอ้นี่ต้นชมพู่ชมพู่ ทับทิมกรอบวสันโอเคจัดไปค่ะ เราจะซื้อมาปลูกที่บ้านนะคะ ขายเบี้ยใหม่พี่น้อง ก็สิเป็นตลาดแบบนี้เลย เขาเจ้ากำลังกางแบบป้าโถ คนหลายลีหรอเนาะ
โอ้ยอันนี้นะน้อยมือว่าหันนะ
พุ่นทางหนาทางผู้รถด้วยจ้ะ อูพี่เอ้ยเบี้ยไหม อ่อนซ้อนมายังคักบ่มีเบี้ยไผ่บ่เนาะ
เอามือ
ฮะ ขี้งอแต่คือแต่ว่าอุ้ยแสง ซูชิซูชิ เอามา ออกมาจังสื่อน่ะ เดี๋ยวมาสิซื้อซอยจ้ะ อืมโลห้าสิบหกสิบ ป้าเถอะ ไปย่างก่อนไหม เขาจะถ่ายจ้ะ อืมก็สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน <laughs> ห่อน แซงได้ป่าบ่เอาเมื่อปล่อยบ่
อุ้ย
ป่าในอ่างนั่น
สาย
อุ้ยนี่จ้ะทุกคน
ใส่ถุงกระจก
แม่นบ่อันนี้มันต้องใส่ตู้กระจกบ่ อู้ตัวนี้น่ารักสิดูสิ สวยจ้ะ
อยากได้ดิ
เดี๋ยวกำลังแพ็คมา
อยากได้อ่ะ
ถามเราตีว่าคันบ่ใส่ตู้อันนั้นมันสิตายอยู่
ท่านว่าอยู่ในตู้มันสีอันนั้นอยู่บ่
เลี้ยงพวกในโหลในอัน
ในอ่างได้บ่
อ่าเดี๋ยวเพิ่นก็มา
ในอ่างได้บ่เอ่ย
ในอะตัวเดียวนะ อันเป็นประกาศมันต้องเลี้ยงแยกเลี้ยงในโหลแบบนี้บอกกขวดโซดา ถ้าว่าเลี้ยงในอ่างจะเป็นซุ่มหางนกยูง
เด้ๆนี่ เอาไหมแบบนี้
อันนี้พวกเรดากอน
เอานี่เลี้ยงในอ่างได้
ค่ะอันนี้ปลาหางนกยูง
เอาบ่ เอาบ่ มันออกมาเนาะมันสิตายเพื่อเอาหิวไปเดี๋ยวออกมาสิไปซื้อจ้ะ
มาจะเอา
เนาะ โลละสามสิบห้าบาทจ้ะโอ๊ยพอซื้ออยู่
ก็ได้นะสปา
บ่ฮู้สิได้อิหยังแน่เนาะแต่พากันมายังหรอก
ไม่ไม่เกี่ยว
อุ้ยที่นอนเด็ก เฮาผัดบ่มีลูกซะ เนาะ <laughs> มันบ่พอกันโต <laughs> เอาบ่เสียม ข้ามมาตลาดสนุมานฝั่งไทยบ่เพื่อมาซื้อเสียม <laughs> เออแซงเลือกสุดเด็กหน่อยให้หน่อยติ ไปให้ลูกอีจ้อย กับลูกไข่มุก
ตัวละสามตัวร้อยจ้า ใส่หน่อยบ่ดู
อันหนึ่งนะไว้แรกเกิดกับอันหนึ่งนะสามเดือน
นี่เลขเกิด
แรกเกิดบ่ตัวนั้นตัวพี่แรกเกิดข่อยปะ
ใช่เลขเกิด
แลกเกลือมที่มีตัวนี้กับตัวนั้นเป็นกระดุมมีสองแบบค่ะ
อันนี้ ก็ใส่ได้
อันนั้นก็แม่นลูก
ใส่ได้
ใส่ได้
ตัวละเท่าไหร่นะ
ตัวนั้นห้าสิบจ้า
อ้าวมันหน่อยได้ลูก
เออซ้ำสามเดือนได้สะบอก
จ้าร้อยเศร้า
เออจะเขียวตัวใดสามเดือน
นี่เด้นี่สามเดือนนี่ยิ่งลูกผู้ชาย
ผู้ชาย
นี่เด้นี่ สวนของเย็นนี่เลย ก็ดีงาม
ผู้ชายบทสองเลยเนาะ
ตัวเอ็มตัวเอ็มได้บ่
แม่น
อันนี้ดิ
นี่นี่นี่แหละนี่สามเดือนเอามา
สามเดือนนี่ใส่ได้บ่เนี่ย
ได้
มีไหม
เดี๋ยวเราจะมาซื้อข้ามบริษัทวาเลน <laughs> ปะปะ อันหอยนางรมจะสุดละร้อยบาท เดี๋ยวเราสิหิวเมื่อขายให้อำมาลาสุดหนึ่งจ้ะแล้วมากินแห้งเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็สุดละห้าสิบบาท แซง ใบมันหาดหาดได้ตัวนะเปลี่ยนไหม เออ เลือกดูหอยแมงภู่ซื้ออีกบ่สุดหนึ่ง เขาสิได้ขายติ อยากหิวเมื่อขายแต่ว่าเขาบ่ได้โฟนหาออเดอร์ไว้เนาะ เอาเลือกเลย พากันหิวเป็นพวง ห้างกับเขาสองสามหันทำอีแต่ว่าได้แต่เสื้อผ้าเนาะ ได้พากันได้เสื้อคนละโต จ้าอีร้อยบ่เอาบ่ กินน้ำเอื้อยก็ได้ มีแต่เงินเหรียญกับใบซาวนะคะ ไป อยากซื้อแนวกินนั่นสดเมื่อกะยันมันเน่าเนาะเพราะว่าปลาหมึกเขาเจ้าขายอยู่ฝั่งนี้หมึกกล้วยโลละร้อยแปดสิบบาทหนึ่ง ขายถือกว่าบันสวรรค์อีกบันสวรรค์เขาเจ้าขายโลละสองร้อยสามสิบบาทเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาซื้อเนื้ออกไก่นะคะอยู่บ้านสวรรค์บ่มีขายพี่น้อง ตามหามาหลายเดือนแล้วมื้อนี้ขามมาก็เลยมาเลาะ มาเลาะซื้อเนื้ออกไก่ส่วนหลายอยู่บ้านเฮาเนาะเขาเจ้าขายแต่น่องไก่นี่อันนี้นะมี เก้าสิบบาทนะคะ จะลูกละร้อยทุกคน แต่ว่ามีหลายเกรดเนาะ มีหลายราคานะ เราก็มาซื้อซูชินะคะ คำละห้าบาท
จักได้จักคำหาสิบสิบห้า
นี่
คนเป็นริดสีดวงลำไส้จะมีอาการถ่ายเป็นเลือดสดๆท้องจะอืดเฟ้อเป็นประจำกินอาหารกินได้มากครับแต่ร่างกายไม่ค่อยมีแรง
ให้เจ้าของร้านเรานับให้ก็ได้เนาะ พอแล้ว มันจังสิได้มาเทื่อหน้าแหน่
คนเป็นริดสีดวงลำไส้นี่จะหิวบ่อยครับแต่ร่างกายมักจะอ่อนเพลียเป็นประจำคนที่เป็นริดสีดวงลำไส้โรคริดสีดวงบางชนิดเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียผอมเหลืองเราอยากหายก็ซื้อนะครับเงินทองเป็นของพระเจ้าข้าวของเราเอาไว้เลี้ยงชีวิตหาเงินมาได้หามาเพื่ออะไรครับพี่น้องทำกันเอาไว้หากันเอาไว้ในทุกวันนี้เราทำไว้เพื่ออะไรครับถ้าไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง
ให้เรายกให้
สุขภาพของเราต้องดูแลรักษานะครับ
มีแต่เหรียญเนาะทุกคนเพราะว่าเราเงินเหรียญเราหลายเราก็เลยเอามาใส่อยู่ฝั่งไทย
จะสร้างอนาคตให้ลูกหลาน ตัวท่านเองเนี่ยต้องบำรุงรักษาสุขภาพให้ดีก่อน จะได้เห็นความสำเร็จของลูกหลาน
ห้าสิบบาทแล้ว
ครับเดินสัญจรผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
อันนี้คือกระเป๋าเงินเหรียญเรา
สนใจเกี่ยวกับสมุนไพร
ไป
ต้องการศึกษาหาความรู้หรือต้องการยาสมุนไพรเอาไปรักษาโรคภัยต่างๆ
ลองเทียบมาลองสวมมาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะฮะรองเท้าคู่ละหกสิบบาท
คือจุดหาบ่
ไม่ว่าจะเป็นงานหนังงานกล่องด้านบนที่แขวนโชว์กันอยู่นะฮะทุกคู่เราขายคู่ละหกสิบบาท
ทุกคนดูสิเขามาซื้อแอปเปิลลูกละสิบบา ท ไป ซื้อแหนมเมื่อกินดีกว่า ซื้อเพื่อนแล้วมาไก่ปันนี้หาซื้อแต่แบบนี้เนาะ
มาก่อนได้ก่อนมาก่อนสวยก่อนอะไรประมาณนั้นนะฮะเดินเข้ามาดูกันก่อนนะครับคุณพี่ไม่ต้องอายพี่แว่นของเราครับ
ปะปะ
ถ้าอายพี่แว่นของเราวันนี้คุณพี่รักจะไม่ได้รองเท้าคู่สวยๆราคาถูกๆไปใส่กันแน่นอนนะฮะ
อ๋อ ของแบบว่าผู้ใดก็ขามมาซื้อของเมื่อขายเนาะ เฮาก็มา
พวกคลายเกียรตินะนะห้องนี่
คุณได้อะไรบ้างคะ
ฮะ
คุณได้อะไรบ้าง
น่าจะโซ
คือชีวิตจิตใจ ตอนนี้เขานั่งถาเฮือเนาะ เพราะว่าป้าคนที่เราขับเฮือเรายังบ่มา เขาก็เลยมากินซูชิกัน
นั่นนะเราถ่ายอีกแล้ว
อ่ะถ่ายเร็ว
คม คม
อันนี้นะคำละห้าบาทนะคะ
คม
ฮะ
คืออันบ้านนี่คือบ่เมื่อบะ
แต่ว่าบ้านสวรรค์เขาบ่ได้
ฮะ
เขากินกันอยู่บ้านคือบ่เมื่อ
มีขาย สิมีขายอยู่แต่
บ่
อ่ะลืมถ่าย
สวรรค์นะ
ข้อยยอม
เพิ่นดังแล้วหัวนั่นโอ้ยคมเบอร์ละ
เอาแม่ปูอันหนึ่ง
คืนก็ใส่ช่องมือช่องคืนก็ขางัวตัวหนึ่ง
อืมมันเป็นไข่ปูแน่ๆมันไข่ปูของแท้อยู่แต่ว่า ไข่ปลาบ่ ไข่ปลา ใช่เลย วาซาบิ แบบนัวมาก หอยเกี้ยตอนน้องเมย์นั่งบ่มัก
เมื่อเด้อมื้อวันเสาร์บุญบันดง
คุณ คุณบ้านข้อยอยากตาย
ง่าย ดีใจแล้วจะหน่อยชงมาจะหน่อยชง
ข้อย
ถ้ากะลงมาตั้งแต่เช้าบ่ได้มีไผกินข้าวเช้าอยู่เลยนี่
มาเนาะ
กินมันใส่
สุดท้ายว่าอีแม่จะไปเบิ่งในคมนั้นเป็นยังมันน่ะแล้วนางรับเออมันตายซะตัวเองว่า
ป้าไปตะเค็ม
เจ้านะ
เค็มแห้ง
ทั้งกาแฟทั้งคอลลาเจนเลยน่ะกิน
นี่แต่ก็โลเจนแต่ว่ามันดูโคตร
มันเป็นซีอิ๊วอย่างนี้
อ่ะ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 
อันหนึ่งนะมันเป็นซอสยูสุแต่ว่าอันหนึ่งมันเป็นซีอิ๊ว
กระเทือมากเกลือ
ซีอิ๊ว
โคตรเค็ม
เค็มบัดนี้นะ
เจ้าเจ้าก็อย่าไปใส่หลายเขาแค่ว่าเอาไปจิ้มจิ้มเฉย
ทั้งเค็มทั้งขม
เจ้าต้อง
ตัวนี้นะแซ่บ
เจ้าต้องงันเอาลงเขาเอาไปไปผสมวาซาบิหน่อยหนึ่ง
บ่หมัก
เอ้า
บ่หมักวาซาบิจากอะไรเสียงจะใส่ตัวนี้ลายอยู่
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาอันนี้ใส่ก่อน
บริษัทอีกครับ
มันเบิดแล้ว
เป็นอะไร
เพราะแม่นเปียกก็เลยวันนี้
นี่โอ้คนนี้นะ
เรามาหลับ
เออ มึงเอาบุญ
เอาไปซื้อใหม่
โอ้ กลับซื้อใหม่
อันนี้กล่องทุเรียนจ้ะ
อีร้อยนะ
ป้าเธอสะพงเธอเราจะไปทางไหนนะคะกับเฮ็ดกัน
อะไร ย้ายไหว วันละเก้าบาทบ่
โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวสีนางค่ะเฮือเดี๋ยว
ไม่ใหญ่แล้ว
แป๊บ
แล้วถามอยู่เด้อ ไม่ใหญ่เมียไม่ใหญ่งอนนั่น
เดี๋ยวสิขออนุญาตลาเลยเด้อ
ไม่ใหญ่เมียไม่ใหญ่งอน
ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจ
เราถามหาไหวอยู่
เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่ไม่
คอยบ่มีเบอร์โทรเรา
เมื่อนี้ก็มีโอกาสได้มาตลาดชานุมานแล้วนะอำเภอชานุมาน
คอยก็ไปเว่าเสียงดังใส่กระเจ้า
ไปแล้วสบายดี
มันเผาเลยสิ
โต๊ะ
ร้อย